อ่าสวัสดีครับคุณหน้ากากทุเรียน
โอ้สวัสดีครับ
ไหนๆ The Mask Singer ก็จบซีซั่นแรกไปแล้วนะครับ คุณทุเรียนมีอะไรในใจอยากจะเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังไหมครับ แน่นอนว่าทุกเรื่องเลย
อ๋อผมอยากบอกว่าโพนี่น่ารักมากครับ
<laughs> คุณที่ทำให้ผมหัวเราะได้ทุกเมื่อเลยนะครับ คุณทุเรียน แต่โพนี่จะต้องเป็นของกูเท่านั้นเหรอเว้ย
มึงพูดใหม่ดิ
จะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นผมล้อเล่นผมแซวคุณเล่นเฉยๆครับวางปืนเถอะครับ
อ๋อถ้างั้นก็แล้วไป
เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาแล้วนะครับผู้ชมทางบ้านทุกคน ผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ เอ๊ะเอ๊ะต้องพูดอะไรต่อนะขอดูพวยแป๊บ อ๋อ ต่อไปจะเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ขนตูดลุกของคุณหน้ากากทุเรียนนะครับผม คุณทุเรียนครับ เอ้ย คุณทุเรียนครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับ คุณพอจะมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังไหมครับ
เฮ้ยผมว่าคุณกัญญาให้ผมเล่าเลยจะดีกว่าครับ
ซะงั้นน่ะทำไมเหรอครับ
ก็เรื่องนี้น่ะมันเป็นเรื่องเล่าจากแมวแปลกๆข้างๆบ้านผมนะสิ
โอ้โห ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีนะครับ คุณทุเรียนไม่ลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
อืมอืมอืมถ้าคุณยืนยันอย่างนั้นผมจะเล่าให้ฟังก็ได้นะโอเค
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยนั่นเอง แล้วเรื่องที่คุณทุเรียนจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใหญ่ควรได้รับความแนะนำจากเด็กๆก่อนดูนะครับ
ถ้างั้นก็จงเซ
ช่วงประสบการณ์
ขนตูดลุก เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่ากล่าวขานที่เคยเกิดขึ้นจริงณโรงแรมแห่งหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเขาฆ่าตัวตายหลังจากที่เขาได้เลิกกับแฟน สาเหตุน่าจะมาจาก โรคซึมเศร้า และในช่วงเวลาเที่ยงคืนของชั้นที่สิบสามชายผู้นี้มักจะปรากฏตัวให้ผู้คนได้พบเห็นเสมอ น่ารักจังเลย
ใครอ่ะ
ทำไมกันนะทำไม
น่ากลัวจังเลย
ทำไมเธอคนนั้นถึงต้องทิ้งฉันไป ฉันไม่หล่อหรือไง ทำไมเงียบแบบนี้ล่ะ หรือคุณก็ไม่ชอบผมเหมือนกัน
ชชอบค่ะ
<laughs> งั้นพวกเราไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นหญิงสาวคนนั้นอีกเลย
พูดสิ ทำไมไม่พูด ไม่ชอบกูหรือไง